โอ้ onego tv อ่ะท่านผู้ชม ผมอยากรู้ onego tv เขาทำยังไง ผมลองดูแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้เลยอะ แป๊บหนึ่งนะขออ่านก่อน อ๋อ แล้วก็นอกงานอย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ onego tv อย่าลืมไปกดติดตามเขาด้วยนะ ดู โคตรน้อยเลย ไปติดตาม คน แป๊บหนึ่งนะ อย่าลืมกดติดตาม onego tv ด้วยนะครับ แล้วก็ onego tv บอกผมด้วย เรื่องตรงนี้ ใจบอ